เราเริ่มเห็นเนาะว่าครูเขาน่าจะมี ความเชื่อมโยงหรือประสบการณ์อะไรกับ หิมะ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็น trigger หรือว่าสิ่งกระตุ้นได้เหมือนกัน เพราะว่าเราเห็นได้เลยว่ามันไปกระตุ้นความทรงจำบางสิ่งบางอย่างในใจของเขาเนาะ ซึ่งณตอนนี้มันยังเห็นได้2แบบ มันอาจจะเป็นความทรงจำที่ดีด้วยก็ได้เนาะ ประสบการณ์ที่เขาได้ build snowman กับใครบางคน แต่ อีกอันนึงที่เราอาจจะเห็นได้ชัดเลยเขาดูยืนเศร้าๆ แล้วก็มองมันเข้าไป อันเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เห็นได้เหมือนกันว่าบางทีอาจจะไม่ได้มีอะไรแต่ว่าการที่เรา โดน expose กับบางสิ่งบางอย่างที่ trigger หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันกระตุ้นมันก็สามารถทำให้เกิดความรู้สึกรบกวนทำให้มี memory จากประสบการณ์ในอดีตที่อาจจะเป็นปมในใจ ก็ทำให้เห็นได้เลยว่าปมในใจที่เกิดขึ้นสมัยก่อนยังมีผลกับเราอยู่ณปัจจุบันโดยเฉพาะเมื่อมีตัวกระตุ้น